Ativ 1.2 Sport คันนี้ปี 2022 เลขไมล์เพียง 7,000 โลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบตัวรถกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับคันนี้ ล้อแม็กของเดิมศูนย์ขนาด ขอบ 16 นิ้วนะครับ ไฟท้ายก็ LED แล้วนะครับคันนี้ เรามาชมที่เก็บสัมภาระกันนะครับ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างนะครับ มาพร้อมด้วยถาดรองท้ายด้วยนะครับ อันนี้อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบนะครับ ชุดเติมลมอะไรอยู่ครบเลยนะครับ ค่อนข้างใหม่เดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องโดยสารกันต่อเลยครับ ภายในก็สีดำนะครับ อันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ผ้าค่อนข้างดีใหม่สะอาดมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมทางด้านหน้ากันนะครับ เกียร์ออโต้ CVT 7 สปีดนะครับ มาพร้อมด้วยจอ LED Touch Screen นะครับ Air Auto แล้วก็ Push Start นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเดี๋ยวเรามาชม
กดโฟกัสให้หน่อย
นี่ไมล์ 7,000 โลจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องโดยสารกันนะครับ อุ้ยขออภัยครับ ห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี ประหยัดสุดๆนะครับคันนี้
อืม
ห้องเครื่องค่อนข้างเดิมนะครับ บางๆเลยนะครับ แห้งๆ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม น็อตเดิมไม่ขยับเลยครับ คันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ใช้เงินออกรถ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ขอแค่ลูกค้ามีฐานเงินเดือน 16,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ออกรถได้สบายๆ พกเงินมาแค่ 5,000 บาทก็ เซ็นสัญญาไฟแนนซ์รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อมาได้ที่ 0863058381 นะครับ ผมเตอร์โตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชยินดีให้บริการครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ